สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมารีวิว มือถือราคาถูกนะครับ มือถือ 12 มือถือราคาไม่เกิน 2,000 ใช้ยาวไปจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ มีรุ่นอะไรมั่ง ราคาเป็นยังไง เรามารับชมกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลย อันดับที่ 1 Oppo F7 ราคา 1,990 บาทนะครับ เป็นสมาร์ทโฟน Oppo F7 ดีไซน์สวยงามหรูหรานะครับ ตัวเครื่องบางน่าใช้นี่ครับ หน้าจอขนาดใหญ่ กว้าง 6.2 6.23 นิ้วนะครับ ความคมชัดระดับ Full HD นะครับ บวกระบบเสียงสเตอริโอนะครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ แรม4 กิก รอม 64 กิกนะครับ ระบบปฏิบัติการ Android 8.1 นะครับ และกล้องหลัง 16 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งจากสเปคแล้วก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ราคาถูกมาก โดยสามารถซื้อได้ในราคาถูกนะครับ เพียงซื้อกับ dtac ในโปรโมชั่นของเขานะครับ ใช้เน็ตของ dtac ใช้ซิมของ dtac นะครับ ต่อไป หัวเว่ยนะครับ เนี่ยนะครับหัวเว่ย Nova 3i ราคา 1,990 บาท นะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้กำลังขายดีเลยนะครับ ของหัวเว่ย โดยการออกแบบให้หน้าจอไร้ขอบ กว้างถึง 6.3 นิ้วนะครับ ความคมชัด ระดับ Full HD นะครับ สามารถใช้งานหน้าจอได้อย่าง ไม่ถูกจำกัด ไม่ว่าจะเป็นดูรูปดูวิดีโอ ใช้แอปพลิเคชัน มีระบบเซ็นเซอร์นะครับ สแกนลายนิ้วมือนะครับ ระบบปฏิบัติการ Android 8.1 แรม4 กิกนะครับ ROM 10 128 กิก ถือว่าคุ้มมากๆครับ มีจุดเด่นที่กล้องคู่ด้วยนะครับนี่ ต่อไปอันที่ 3 นะครับ เนี่ย อันที่ 3 Xiaomi Redmi S2 ราคา 1,490 บาทนะครับ Redmi S2 นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนจากแบรนด์ของ Xiaomi นะ Xiaomi มีจุดเด่นที่กล้องหลัง คู่ และเทคโนโลยี AI ระบบปฏิบัติการ Android 8.1 นะครับ หน้าจอกว้าง 5.9 นิ้วนะครับ ดีไซน์สวยงามทันสมัย แรม3 กิก รอม 32 กิกนะครับ ใช้งานดีครับ สามารถใช้ได้ 2 ซิมนะครับ ต่อไปเป็น รุ่นที่ 4 หัวเว่ย Y5 II นะครับ Y5 ราคา 1,194 บาทนะครับ เป็นสมาร์ทโฟนจากหัวเว่ยอีกรุ่นที่ขายดี มีจุดเด่นที่แฟลชคู่นะครับเพื่อการถ่ายภาพในที่มีแสงสว่างน้อยหรือตอนกลางนะครับนี่ต่อไปอันดับที่ 5 ก็คือ Xiaomi Mi A2 ราคา 1,990 บาทนะครับนี่ราคาถูกมากครับ ต่อไปอันที่ 6 Samsung Galaxy J6 นะครับราคา 990 บาทเนี่ยครับ Samsung Galaxy J6 ต่อไปอันดับที่ 7 Vigo Sunny 3 Plus ราคา 1,890 บาทนะครับ ต่อไปก็ Samsung Hero 3G สำหรับผู้สูงอายุนะครับ 1,690 บาท ต่อเป็นก็เป็นอันดับที่ 9 ก็เป็น Lenovo A 1000 ราคา 1,990 บาทครับเนี่ยสวยงามเลยเป็นมือถือราคาสบายกระเป๋าจาก Lenovo มีสเปคดังนี้นะครับ กล้องดิจิตอลความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันสำหรับการโทรเข้าโทรออกใส่ได้2ซิมนะครับ ต่อไปเป็น AIS Super Smart Plus Gen 1 ราคา 1,590 บาทนะครับนี่สวยงามนะครับ ราคาถูก ต่อไปอันดับ 11 Xiaomi นะครับ Xiaomi Redmi GO ราคา 1,790 บาทนะครับ ต่อไปอันดับที่ 12 Samsung Galaxy A10 ราคา 990 บาทเนี่ยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครมีงบน้อยอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้นะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิวแต่ละรุ่นให้ดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ